ไม่ยก ไม่เอาไปเลยไม่ยก กูว่าบอกเขาอยู่นั่นไฟในยังดวงน่ะเขาว่านั่นไป ยกเร็วเร็ว โดด เนี่ยถือยก นั่นนั่นรถรถรถ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มีเหตุการณ์ที่บ่คาดฝันนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ เป็น ถ่ายเห็นสดๆครับ ตอนนี้คืออยู่ที่บ้านประมาณบ้านห้วยลึกนะครับ มีคลองน้ำของชุมชนนะครับ ซึ่ง น้ำได้ไหลมาจากภูเขาภูพานทั้งด้านทิศเหนือของ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ตอนนี้ก็ปรากฏว่าน้ำมากนะครับ ว่าเป็นหน้าฝนนะครับ ซึ่งเดือนนี้อยู่แค่เดือนเมษาครับ ครับเอาบ้านบ้านโนนสงเปื่อยเนาะครับเนาะ โอ้ลำลำห้วยใหญ่บ้านโนนสงเปื่อยครับ เกิดปรากฏการณ์น้ำมาก อัน อันบ้านอื่นเมืองอื่นจังหวัดอื่นอิจฉาเพิ่นบ่ครับนี่ครับ เบิ่งครับเพิ่นเพิ่นกำลังกัน หาปลาแบบ ฉุกเฉินนะครับ มื้อเช้านี่น้ำมากมากนะครับเบิ่งรู้น้ำครับ บ่แม่นบ่แม่นหน้าแล้ง ผู้ใดว่ามาขี่ตั๋วเพิ่น ของสดๆครับ ตอนนี้บ่ได้ตั๋วครับ สดๆครับ เพิ่นมาหาปลาได้ปลาก็ได้ พอสมควรนะครับ เป็นปลารสปลาขาว ได้พอสมควรยักมาแต่ใสบานี่ปลาครับ เบิ่งน้ำครับ ว่ามันว่ามันย่ามฝนนะครับ ครับมาเบิ่งปลา พอเฮาหามาเบิ่งดูครับพุ่นนะครับ อันย่ามฝนกับบ่ว่าได้หลายปานนี้บัดนี้นาแล้งก็คักครับ เดือนเดือนนี้ก็สิเขา อันเมษา อันสงกรานต์บ้านเฮานะครับ เบิ่งน้ำมากมาแบบ ในเขตจังหวัดหนองบัวลำพูเท่านั้นนะครับ จังหวัดอื่นผมผมเดินทางไปทางสระแก้วไปทางฝนกับบ่มีฝนนะครับขอนแก่นก็บ่มีครับ ครับมาตรงนี้หนองบัวลำพูตกใส่ต้อนรับสงกรานต์นะครับ ครับเป็นที่ยินดีของชาวบ้านนะครับน้ำมากก่อนหน้าฝน มาแบบ ชนิด อ่า ได้หาปลาพร้อมประมาณนี้นะครับบ่เคยเห็นครับ ในรอบสี่สิบห้าสิบปีนะครับพอดีผมผ่านมาแถวนี้มาดูดูเมืองสวนนะครับ เอาเมืองเพิ่นยกขึ้นมาสิมีปลาบ่ครับรอบนี้
มีเด้อล่ะเอ้ยมีได้ออย่าขายหน้าเด้อ
<laughs> อันรอบนี้ อันมีแต่ปลาอากาศ <laughs> ทหารอากาศหลายโพดครับอ๋อมีพุ่นครับ มองพุ่นครับนี่ครับ อ่ามีสองตัวปลารดตัวหนึ่งปลาขาวตัวหนึ่งเพิ่นกำลัง อันส่วนเราอยู่ครับ ประมาณนี้ครับ
เพื่อนมึงมา
น้ำมากเดือนห้า อันเกิดได้ง่ายมากอันหกสิบปีกับหกสิบกว่าปีของก็เห็นนี่แหละครับ <laughs> มีท่านผู้ชมมัน มายืนเบื้องจำนวนหนึ่งนะครับกับ เป็น คนในครอบครัวเดียวกันเนี่ยมาหาเอื้อนกันมาทั้งโทรศัพท์ก็มีนะครับ เอื้อนมามาหาปลาน้ำกันครับ มาซอยกันนะครับ มาซอยกันเอาอาหารไปเลี้ยงครอบครัวในช่วงหน้าสงกรานต์นี่ครับ ต้อนรับพี่น้องมาจากทางไกล
กูว่าสิถ่ายวิดีโอสูก็โทรมาหาตะกูอยู่เดี๋ยวมึงข้าง
คุณยายเราจมให้ลูกให้หลานนะครับทั้งนี้ <laughs> เราจะถ่ายวิดีโอน้ำมากให้ลูกให้หลาน ลูกหลานก็เดินทางมาอยู่ ครับตอนนี้ก็ เข้าชมบรรยากาศของน้ำมาได้เดือน เดือนหานาแรงนะครับน้ำท่วม ให้หน้าก็ว่าได้ตอนนี้นะครับข้างหลังผมนี่ก็มีให้หน้านะครับน้ำท่วมนะครับทั้งนี้ครับ เกิดปรากฏการณ์ อ่าที่ว่า น้ำมาก่อนนะครับฝนมาก่อนกำหนดนะครับ ตอนนี้จังหวัดอื่นบ่มีนะครับน้ำนี่ครับแห้งแล้ง ไกลไปไกลมากถึงฟ้าห้องเปียงป้างไม่ว่างแต่ว่าบ่ตกครับ มาตกอยู่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
พ่อเอาถังบ่บ่ไปเอาให้ เอาถังบ่ ลุงเขาไปเอาถังให้ ถังหน่อยแม่
ว่าบ่ไหวเอาไปให้เราน่ะยายเฟื่องบ่อยู่หั่นน่ะ โอ้ มาให้เราถังสีหนึ่งพุ่น ว่าบ่ไหว เรื่องนี้จะแล้วสี่ทุ่ม หลายคักหลายแน่มื้อเช้าก็พยายามขึ้นมาได้ไม่ดอกมา